ครับวันนี้ก็พาน้องนิลตาจะไป ช้อปปิ้งที่ห้างอีกแล้วเนาะครับจะไปช้อปปิ้งที่ แมคโครอยุธยาเนาะ จะพาน้องนิลตาไป ซื้อ ข้าว มาไว้กินอีกเนาะ ครับข้าวก็หมดแล้วพอน้องนิลตากินเก่งนะกินเก่งเริ่มตุ้ยแล้วตอนนี้เริ่มตุ้ยแล้วครับ ดูน้องนิตาหน่อยเห็นไหมตุ้ยแล้วนะวันนี้ตื่นนอนใหม่ ครับทำหน้าตาแสนงอนเลย ฟังปู่พูด ขอรอยยิ้มหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะที่จะไปห้างแมคโครนะขอรอยยิ้มหน่อยได้ไหมนะ ไป ดูเขาจ้องมอง คุณย่าเขา ว่าคุณย่าจะไปด้วยไหมหรือจะได้ไปสองคนกับปู่ <laughs> ขาดไม่ได้ขาดคุณย่าย่าเขาไม่ได้หรอกคุณย่าย่าจะต้องไปด้วย ก็ไปซื้อ ข้าวมานะก็ไม่ได้ซื้อเยอะกลัวว่าเขาจะ ไม่ชอบรสชาติ ก็เลยต้องซื้อมา เพราะว่าเขาเคยเปลี่ยนไปสองครั้งแล้ว กินมาสักพักนึง ก็จะไม่ชอบก็ไม่กินก็ต้องไปซื้อเอาสูตรใหม่มาให้กินเขาก็จะกินไปอีกพักนึง ก็จะหยุดนี่ก็จะต้องเปลี่ยนสูตรอีกละเพราะว่าสูตรเดิมก็ไม่กินแหละ นะกิน 2-3 ช้อน ก็ต้องเปลี่ยนเอาสูตรใหม่เพราะเขาเปลี่ยน ข้าว รสชาติใหม่เรื่อยๆเลย <laughs> เดี๋ยวออกเดินทางกันรอยาย่าสักแป๊บก่อนยาย่าไม่ยอมออกมาเลยเนาะ ติดเครื่องรถรอไหม รอยาย่าไหม ไปออกเดินกันเลยนะออกเดินเลยไปที่รถเลยรอยาย่าที่รถเนาะเดี๋ยวไปสตาร์ทรถไป รถจะได้เย็น ครับวันนี้ก็ไปกับ นาวาร่าของนิลตาเองเนาะ รถนิลตาเองวันนี้เอานาวาร่าไปกัน ไปที่แมคโคร โอ้ยเสียงรถดังเลยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูให้ปู่หน่อยเปิดประตูให้ปู่หน่อย คนเก่งด้วยนะเนี่ย เขารู้จักด้วยนะ เปิดประตูใส่ประแจเปิดประตูรถให้ปู่หน่อยเลย เนี่ยเอาดึงเลยดึงเลย ดึงไม่ออกนะ ดีใจเห็นยาย่ามา ครับก็เตรียมพร้อมแล้วน้องนิตาเขาอยู่กับ อายาย่าเขาเตรียมพร้อมเลยออกเดินทางกันแล้วเนาะ นั่นแหละครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม ทำหน้าที่พลขับเปิดแอร์ สตาร์ทเครื่องอะไรทุกอย่างเขา พร้อม เก่งมากเลยอยู่หน้ารถ นะครับตีไฟเลี้ยวหรือปัดน้ำฝนเช็ดกระจกเนี่ยเก่งจังเลยทุกอย่างเดี๋ยวก็เข้าเกียร์อีกแล้วเห็นไหม <laughs> เขาจะเก่งทุกอย่างเลย ครับ เรามาเดินทางกันเลยครับไปพร้อมๆกับน้องนานิตาเลยนะครับไปแมคโครกัน ถึงแล้วนะ
ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันไหม ราคานี้ใช่ไหมอันนี้ก็
พาน้อง นิลตามาซื้อเครื่องปั่นจะเอาไปปั่นผลไม้ให้น้องนิตากิน เนาะ ปั่นผลไม้ปั่น สิ่งที่ แข็งๆเนาะ ทำให้ละเอียดแล้วก็จะ ต้มให้กับน้องนิตากินน้องนิตามาเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอานี้ไหมดูเนี่ยดูถามลุงป้า นะ เอายี่ห้อไหนดี เอาราคาเท่าไหร่ดีเนาะข้างบน1,000 กว่าบาทข้างล่างก็ราคาถูกๆยาย่าไปดูทางไหนยาย่าไปดูอีกที่นึง ยาย่าก่อนไปดูยาย่าไปซื้อตรงไหนเนาะ อ๋อมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีตรงนี้มีพัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้นะ โซนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม หม้อหุงข้าว หรือ เครื่องปั่น ผลไม้ เครื่องซักผ้าเยอะแยะเลยตู้เย็นอยู่ในโซนนี้หมดเลย โอ้โหดีใจมากเลย ถูกเย็นๆนะ เครื่องซักผ้า เป็นเครื่องซักผ้ามาทางนี้เครื่องซักผ้าตู้เย็น ใช่เริ่มแล้วเริ่ม ออกแล้ว นี่ นะครับ ไปเดี๋ยวพาน้องนิตาไปดูข้าวสารหน่อยเนาะดูข้าวสารที่จะ ใช้เอาไปปั่น ทางนี้เลยข้าวสารอยู่ทางนี้เลย เลือกข้าวอะไรดีข้าวมะลิเลยหอมมะลิเนาะ นี่เลยเบญจรงค์
ปันไว้ ปันไว้
เบญจรงค์ถุงสีทอง อันนี้เขาทำงานอยู่เขากำลังขึ้น
ทำงาน
เรียงข้าวสารอยู่ เราต้องหาทางนี้มาทางนี้ก่อน
มีด้วย
เดี๋ยวเราเข้าช่องอื่นก่อนก็ได้เนาะเราไปหาซื้ออย่างอื่นก่อนก็ได้ ตอนนี้เครื่องใช้เนาะเครื่องใช้ครัวเรือนน้ำมันพืช โอ้ยปลากระป๋องเยอะแยะเลย อาหาร หลัก
ปลากระป๋อง
ใช่ไหม ปลากระป๋อง น้องนิตาเอาไหมปลากระป๋องเนี่ยไม่เอาแล้วเนาะ น้องนิตากินไม่เป็น เรามาถึงโซนนี้แล้วโซนน้ำดื่มเครื่องดื่มนะเป๊ปซี่ โค้ก เยอะแยะไปหมดเลยด้านนี้ทั้งกระป๋องทั้งอะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปโซนไหนกันดี น้องนาริตาเดี๋ยวไปดูขนม ให้น้องหน่อยนึงนะขนมชอบของเขาอ่ะ เขามีขนมสำหรับเด็ก ชอบมากเลยกินวันนึงโอ้เป็น หลายห่อเลย5 ห่อกินหมดข้างในจะเป็นแผ่นๆนะ มีอยู่2 แผ่น เขาชอบมากเลย เวลาเราเอาออกมาก็เอา ชุบก็นมเขาหน่อยนึงพอให้ ชุบนมแล้วก็เอาให้เขากินให้อ่อนหน่อยไม่ต้องให้เขาอมเนาะถ้าเขาอมแล้วจะเจ็บปาก ครั้งนึงเราให้อมเนาะ รู้สึกว่าเขาเจ็บปากทีนี้เราเอาจิ้ม นมให้กิน ชงนมแล้วก็ เอาจิ้มนมแล้วก็ให้เขากินพออ่อนตัวหน่อยนึงก็ กินเยอะเลยนะแล้วก็ ไม่เจ็บปากด้วยเนาะคนเก่ง นั่นเห็นไหมอารมณ์ดีเลย อารมณ์ดีมากเลยวันนี้เสียงบึ้นบึ้นบึ้นแล้วเสียงยังไม่ออกนะบึ้นบึ้นเฉยๆนะแค่บึ้นบึ้นนะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเสียงออกก็เต็มที่ไมโคร <laughs> เสียงก็ใกล้จะออกแล้วนะเห็นพี่ๆเขาเห็นพี่เดินผ่านปุ๊บนี่เขาจะมองทันทีเลย เขาคิดว่าเป็นอาเขา <laughs> นั่นไงยิ้มยิ้มยิ้มให้ลุงป้าดูหน่อยยิ้มลุงป้าหน่อยหวัดดีลุงป้าอย่าง หวัดดีลุงป้าซะ โอ้โหเสียงนะตานี่ดูแววตาเขา <laughs> มาถึงโซนนี้ก็เป็นของใช้เนาะ เป็น กระมังพลาสติกเนาะเครื่องใช้พลาสติก เดี๋ยวหาดูกระมังพลาสติกนี้ไปซักผ้าเขาสักหน่อย โอ้โหเสียงเขาขู่อย่าง <laughs> อากาศเย็นไหมเย็นไหมหนูเย็นไหม เย็นไหมจ๊ะ หนูนี่ตาเย็นไหม นี่เลย คุณยาย่าเข้าไปดูชั้น จะใส่เสื้อผ้าให้กับ นิตา นี่ชาม เอาชามนี้สัก ใบดีไหมเนี่ยใบเอาใบนึงใบไม่กี่บาทเอง50 บาท59 บาทใบใหญ่ด้วย ดูน่าใช้นะน่าใช้กว่าสีดำ โอ้โหดูครับ นี่เลย มาดูชั้น กี่ชั้นเนี่ย4 ชั้น
ถ้า200เราอยากได้
อันนี้300หรือ329 บาทเอง เนี่ย
เออ
ราคาไม่แพง
ใช่ไหมเราอยากได้อะว่ามันใช่อ่ะ
ราคาไม่แพง หรือ น่าจะใช่แหละเพราะว่า ดูเขา อากาศเย็น หรือถ้าใช้ของ
ราคา
เนื้อตาก็เอาแค่3 ชั้นก็พอแล้วไม่ต้องเอา4ก็พอแล้ว
เนี่ยมันใช่ไหมเราอยากได้อ่ะ
ลองถาม
ไม่เข้ามาแล้วเขามาแล้วเขาจะวางไม่รู้เปล่า
พนักงานดู โน้นเดี๋ยวไปทางโน้นกันไปทางโน้นโซนอาหารเนาะเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวไปด้วยเลยเนาะหนู เดี๋ยวไปโซนทางโน้นซื้อกับข้าวไปด้วย แมคโคร ซื้อกับข้าวที่แมคโครไม่ต้องไปตลาดนัดกัน เพราะว่าใกล้ค่ำละ นะเดี๋ยวดิเนาะเดี๋ยวดิเนาะ
แล้วไข่อ่ะ ไข่ก็เก็บไปแล้ว แล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวย่าซื้อชั้นไปใส่เสื้อผ้าแล้วนะ หนูก็ต้องปลดออก จากชั้นของหนูแล้วเอามาใส่นี่เนาะ
เดี๋ยวจะดูหมอไปด้วย
กระทะ
200นี่ก็290
เป็นกระทะไง กระทะธรรมดา โอ้กระทะธรรมดานู่นไอ้นู่นนะทอดไม่ใช้น้ำมันก็ได้นะ
พันหัวหน้า
โอ้ดูเขา นี่อะไรนะมีด มีดไหมเอามีดไหม เอาไปไว้ ป่าเนื้อเนาะแล้วก็ปั่น ให้กับหนูนิตากินเลยเนาะนี่เลยนี่หนู นี่หาที่นี่ได้เลยนี่ซื้อแก้วสักใบที่ หาแก้วไปใส่ น้ำ
อ้าวไม่เอามันต้องไปเอาแก้วอันนั้นแก้วอันนี้มันซื้อไปมันก็แตก
สักใบ
เอาแก้วแบบ อีกแบบนึงอ่ะ ไม่ใช่แก้วแบบนี้มันเป็น
ส่วนนี้เป็นถ้วยชามนะถ้วยชามเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้วยแก้วก็มีกระเบื้องก็มีถ้วยกระเบื้องจานกระเบื้อง สวยๆทั้งนั้นเลยพลาสติกก็มี ไปดูไหนดิ นี่อันนี้น่า ใช้ได้มั้งเนี่ย คุณย่าไปดูอะไรคุณย่าไปดูหม้อละ ดูหม้อแล้วคุณย่าไปดูหม้อแล้วไปดูคุณย่ากันนะ ได้เวลากลับแล้วก็เดินมาหารถกัน เนาะหนูตาก็ซื้อของ หลายอย่างเลยวันนี้ครับ เตรียมตัวกลับกันแล้วเนาะนิตาลงมาออกจากแมคโครมาแล้ว เดินออกจากแมคโครมาที่ลานจอดรถแล้วเนาะ ก็จะกลับแล้วก็มาถึงรถแล้วครับนี่รถจอดอยู่ตรงนี้ ครับ รถจอดอยู่ตรงนี้เห็นรถ แล้วครับ มาถึงแล้วก็จะกลับแล้วก็ หนูนิตาขอจบคลิปนะจ๊ะหวัดดีหวัดดีลุงป้าสวัสดีจ้าลุงป้า หนูนิตาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ